คิดจะมายืนขำใส่คนอย่างราชาขี้แอ๊กอะ ไปฝึกเล่นให้มันเก่งกว่านี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมายืนขำอะเออ ไปขำสภาพตัวเองก่อนไหมฮัลโหล ก็ล่าสุดนะครับ ก็ผมไปเจอตัวตึงแรงแดงนะครับ เขาก็ฆ่าผมได้เกมที่สามไอเกมที่หนึ่งเกมที่สองเขาไม่เกรียนเขาไม่ยืนขำผมนะ แต่พอเกมนี้เนี่ยเกมที่สามเนี่ยมันฆ่าผมได้เสร็จปุ๊บเขาก็แอคท่าทางขำใส่ผมเลยเว้ยเออ เขาก็ได้ไปแค่สามเกมนะครับ ดูช็อตนี้ก่อน เห็นปะ ยืนขำนะครับ มันก็ได้แค่นั้นแหละเพื่อนๆ ได้ไปแค่สามเกม หลังจากนี้มันก็เป็นเกมที่ผมพลิกเกมมาชนะนะครับ นี่ clan เขานะ เออ เป็นลูก clan ดังด้วย clan เลเวลห้ามีลูก clan สามสิบห้าคนนะครับ อืม นี่ชื่อ clan เขาใครรู้จักหัว clan เขาก็บอกให้เขามาดูสภาพลูก clan เขาได้นะครับ และผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนไทยหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เขาพูดไทยเหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะ ผมฟังจากสำเนียงที่เขาพูดอะเหมือนไม่ใช่คนไทยอะเออ ใครรู้จักก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อืม เดี๋ยวมารอดูตอนจบเกมแล้วกัน ตอนจบเกมผมเชิญ ไม่ได้ผมเชิญดิ มันเชิญผมเข้าตี้เลยนะครับ ออกเกมมาแล้วมันก็เชิญผมเข้าตี้ แล้วผมก็บอกให้มันมาดูคลิปในช่อง YouTube ผม แต่เขาก็บอกไม่กล้านะครับ ไม่กล้ามาดู ไม่ไม่ มันบอกมันไม่ไม่ดูนะครับ น่าจะอายสภาพตัวเองแหละดูออกนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวฟังช็อตนี้เลย มี YouTube ป่ะ เล่น YouTube ป่ะ
ไม่เล่นครับไม่เล่นครับ
เดี๋ยวมารอดูสภาพตัวเองในช่อง YouTube พี่นะ เดี๋ยวทำคลิปให้ดู ไอเกมที่เจอพี่เมื่อกี้ ไอที่มายืนขำพี่แล้วโดนพี่พลิกเกมมาชนะ เออ
กระจอกเล่น
แล้วมารอดูสภาพนะ ไอที่ว่าพี่โง่เนี่ย ที่ว่าพี่ไก่เนี่ย เออ ที่ว่าอะไรพี่หลายๆอย่างอ่ะ แล้วน้องไปดูสภาพตัวน้องในคลิปพี่นะ เออ แล้วน้องจะรู้ว่าที่น้องพูดมาทั้งหมดเนี่ย ที่ว่าพี่มาทั้งหมดเนี่ย โดนตัวน้องเองทั้งหมดอ่ะ เออ จริงๆนี่ช่อง
เอ้ยพวกไอ้ไอ้พี่นี่เป็นกระเทย
YouTube พี่มาแล้วนะ ช่อง YouTube
กูไม่เล่นกูไม่ดู
ช่อง ช่อง YouTube พี่ก็ตบ
กูไม่เล่น
ตบไอ้พวกเกรียนแบบนี้แหละ ไอ้พวกที่แบบอยู่ดีๆก็แบบมายืนขำเขา หรือบางทีก็ซ้ำศพเขา อืม พวกสายซ้ำศพไอ้พวกที่แบบยืนขำเขาไอ้พวกนี้โดนพี่ตบหมด
กูไม่เคย
ลองเข้าไปดูในในช่องพี่ดิ เออ
ไม่เล่นไม่ไม่ดูว่าช่องกระจอกผู้ติดตามเป็น
อืม มัน เอาจริงนะ
ผู้ไปผู้ติดตามเป็นสิบคนนะ
จะกล้ามาดูอะไรสภาพตัวเองไงไอ้สภาพเนี้ยฮะ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ย
ผู้ติดตาม
รู้รู้ว่าเขาทำคลิปไม่กล้ามาดูสภาพตัวเองหรือยังไงไม่รู้ฮัลโหล
คนนะ ไปดูว่า
ล่าสุดไม่กล้ามาดูสภาพตัวเองในช่อง YouTube เขาแล้วหนึ่ง อืมไอ้จะให้ไปดูสเต็ปตัวเองไงที่มาว่าเขาโง่เนี่ยสเต็ปตัวเองฉลาดมากหรือเปล่า
กระเทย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 
เออ เออดู
กระเทยกระเทย
ก็นั่นแหละครับเป็นช็อตที่ผมบอกให้เขามาดูคลิปในช่อง YouTube นะครับ แต่เขาก็ไม่กล้ามาดูนะครับ อืม เขาก็ไม่มาดูอ่ะเออ แต่ก็น่าจะรู้แหละเพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าไอ้พวกเนี้ย ถ้ามันรู้ว่าเขาทำคลิปมันไม่ค่อยกล้ามาดูหรอก มันไม่ค่อยกล้ามาคอมเมนต์หรอก บางทีมันอาจจะมาดูผ่านๆ แล้วมันก็ไม่กล้าคอมเมนต์ สังเกตดูในคลิปผมได้ในช่องที่ผมได้ทำตบสั่งสอนในพวกเกรียนๆทั้งหลายแหล่ คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครมากล้ามาคอมเมนต์ในคลิปตัวเองนะครับอืม ได้ดูสภาพดิหลังจากที่ผมเอาจริงดูเลือดผมนะ เต็มหลอดครับเกมนี้เออ ผมบอกแล้วหลังจากที่ผมเอาจริงอ่ะเขาแทบจะไม่ได้ยิงผมนะครับเขาตายโดยที่ยังไม่ทันตั้งตัวเลยซ้ำนะครับอืม นี่มีเกมนี้แหละครับที่เลือดผมลดไปนิดเดียวครึ่งหลอดนะครับลดไปครึ่งหลอดนะครับ ดูนะครับ ถ้ามันเกรียนผมตั้งแต่เกมที่หนึ่งผมก็คงไม่ปล่อยให้มันได้พอจนถึงว่าสามเกมหรอกเออ เนี่ยดูสภาพดิ เออดูสภาพเอานะครับลูกแคนใครดูด้วย มายืนขำราชาขี้แอค ก็โดนตบสั่งสอนนอนอยู่ใต้ตีนราชาขี้แอคตามสเต็ปนะครับไอ้พวกเกรียน ผมนี่อย่างชอบ อ่ะมาดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับมาดูกันต่อเลย คลิปนี้ผมทำไว้ในวันที่ วันที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวแป๊บดึงดูวันที่แป๊บหนึ่ง จำวันที่ไม่ได้แล้ว มาดูเกมนี้นะครับ เกมนี้เขาจะ เขาเรียกอะไรเพื่อนๆดูช็อตนี้นะที่ผมยืนขำยืนขำอะไรรู้ป่ะ แม่งโยนระเบิดมั่วชิบหายเลย วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนมกราคมปีหกเจ็ดนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนต้องรอติดตามนะครับอืม รอติดตามนะครับ ดูนะเขาตายยังไม่ทันตั้งตัวเกมนี้ เรียบร้อยโดนยืนแอคไปหนึ่งช็อตครับหล่อๆนี่นะครับ ทำให้มันดูหน่อยไอ้พวกนี้ มาดูเกมสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับอืมมาดูเกมสุดท้ายเลย ดูนะครับเกมสุดท้ายเขาก็โยนระเบิดนะครับแต่ไม่โดนลมนะครับไม่ได้โดนผมสักนัดนะครับนี่ ดูดิ ผมบอกแล้วว่าตั้งหลังจากที่ผมเอาจริงมันแทบตายเลยที่ยังไม่ทันตั้งตัวแล้วดูเมื่อกี้ดิง้างจะยิงแล้วยังไม่ได้ยิงเลยตายแล้วเห็นปะ แล้วดูสภาพดิเออสภาพไหน มายืนขำคนอย่างราชาขี้แอคดูดิ สภาพไหนครับสภาพไหนฮัลโหล ก็นั่นแหละครับตามสภาพเลยมายืนขำผมนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดู ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคลิปนี้ โอเคครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆหนูๆน้องๆชาว Free Fire กันทุกๆคนทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาอยู่กับช่องราชาขี้แอคกันอีกเหมือนเดิมเนาะคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูเกมที่ผมไปตบสั่งสอนตัวตึงที่ กล้ามายืนแอค ถ้าขำใส่ราชาขี้แอคนะครับ คือมันเป็นสามเกมนะครับเกมที่หนึ่งเกมที่สองที่มันฆ่าผมได้เขายังไม่แอคท่าขำใส่นะแต่พอเดินทางมาถึงเกมที่สามเกมที่เขาฆ่าเราได้เกมที่สามมันก็มายืนขำผมเว้ยเออ คือเขาคงคิดว่าเขาจะชนะผมมั้งเห็นผมเล่นอ่อนๆหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเขาเห็นผมเล่นสเต็ปเหมือนบอทหรือเปล่าที่เขามายืนขำอันนี้ผมก็ไม่รู้แต่เพื่อนไปรอดูคลิปเต็มแล้วกัน ก็จบเกมผมอยากให้เพื่อนไปฟังเสียงตอนที่ผมเปิดไมค์คุยกับเขานะ เขาพูดไทยยังไม่ค่อยชัดนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเป็นคนไทยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะ โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปเต็มๆตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมใครที่เข้ามาดูคลิปในช่อง YouTube ราชาขี้แอ็คแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับปะเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มๆตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมกันเลยปะไปดูกันเลย let's go โอเคนะครับก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูเกมแรกก่อนเกมแรกมันจะเป็นเกมที่ผมนำสกอร์เข้าไป หนึ่งศูนย์ นะครับและผมก็อยากให้เพื่อนหลายๆคนได้ดูว่าไอ้เกมแรกที่ผมฆ่าเขาได้เนี่ยผมทำอะไรเขาหรือเปล่าทำไมเขาต้องมายืนขำผมเกมที่สามนะครับแต่ผมอยากจะบอกเลยว่าผมไม่ได้ทำอะไรมันทั้งสิ้นผมยิงมันตายเสร็จปุ๊บผมก็ยืนนิ่งแม้จะกระดิกตัวยังไม่ได้กระดิกนะครับเกมแรกคือเอาจริงๆนะผมอ่อนดูเชิงมันแต่เกมแรกแล้วแหละแต่เหมือนแบบว่ามันวิ่งมาหาลูกปืนผมเองเพื่อนไม่เชื่อเห็นปะ เห็นช็อตเมื่อกี้ปะ มันวิ่งมาหาลูกปืนผมเองนะเออแล้วผมก็ยิงเข้าหัวมันช็อตเมื่อกี้นะครับอืมเพื่อนก็คงเห็นเนาะแล้วเพื่อนเห็นไปแล้วนะว่าผมไม่ได้ทำอะไรมันนะเกมเมื่อกี้ นี่แล้วผมก็ยืนขำครับช็อตนี้ อยู่ดีๆก็วิ่งมาหาลูกปืน <laughs> นี่ดูนะครับเดี๋ยวดูหลังจากนี้สามเกมนะผมอยากให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ เขาก็ยิงเข้าหัวผมเกมนี้เกมนึงนะครับนี่ เขาก็ยังไม่เกรียนเรานะเออยังไม่เกรียนยังไม่อะไรนะครับนี่ ยังไม่แอคท่าขำใส่นะเกมนี้ยังดีๆอยู่ คือผมเข้าใจแหละไอ้ที่มันมาแอคท่ายืนขำผมเกมที่สามอ่ะ หรือบางทีเขาอาจจะคิดนะ ว่าเขาจะชนะผมแล้วเพราะมันนำผมไป สามหนึ่ง มันเหลือแค่สองเกมมันจะชนะ แต่โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าไอ้สามเกมที่มันฆ่าผมได้น่ะเป็นเกมที่ผมอ่อนดูเชิงเขาเฉยๆนะครับหลังจากที่ผมเห็นเขายืนขำผมผมก็เอาจริงสุดท้ายมันก็โดนผมพลิกเกมมาชนะ ห้าสาม เขาก็ฆ่าเราได้ไปแค่สามเกมเท่านั้นนะครับอืม ก็เหมือนที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละถ้ามันยืนขำผมตั้งแต่เกมที่หนึ่งผมก็คงไม่ปล่อยให้มันได้พอจนถึงพอสามเกมหรอก เห็นปะ นี่เขาก็ยังไม่เกรียนยังไม่ยืนขำผมนะช็อตนี้ยังดีๆอยู่นะครับยังดีๆอยู่นี่มาจับตาดูเกมนี้เลยนะครับ คือจริงนะถ้าผมตั้งใจจะฆ่ามันนะครับปืนชาร์จก็มีผมเอา พี เก้าสิบ มาอยู่นี่ถ้าผมจะฆ่ามันนะแต่เหมือนที่ผมพูดไปนั่นแหละตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าผมอ่อนดูเชิงมันไปสามเกมสี่เกมกับเกมที่หนึ่งแต่ว่าเกมที่หนึ่งมันวิ่งมาหาลูกปืนผมเองเพื่อนๆ เกมที่หนึ่งมันวิ่งมาหาลูกปืนผมเองนะครับอืมผมก็อ่อนดูเชิงมันแต่ต้นเกมนั่นแหละแต่เกมที่หนึ่งที่ผมได้ไปเกมหนึ่งอ่ะมันวิ่งมาหาลูกปืนผมเองนะมันดู เห็นไหมมันมายืนขำผมช็อตนี้ ก็นั่นแหละมันมันก็ได้แค่นั้นแหละเพื่อนๆมันได้ไปแค่สามเกม สุดท้ายมันก็โดนผมพลิกเกมมาชนะ ห้าสาม นะครับอ่า เดี๋ยวมาจับตาดูสภาพเขาหลังจากนี้ละกันว่า สภาพมันเป็นยังไงสภาพเขาจะเป็นแบบไหนมารอดูไอ้ที่มายืนขำราชาขี้แอ็กเนี่ยเออ จับตาดูกันให้ดีๆเกมนี้ผมบอกเลยเลือดผมไม่ลดสักนิดนะครับอืมจับตาดูให้ดีๆ อ่ะโดนไปนัดหนึ่งครับ ดูนะครับเจ็บหนัก เรียบร้อยอ่ะดูสภาพหน่อย เช็คสภาพหน่อยครับเช็คสภาพหน่อยเออ สภาพไหนครับดูเอานะครับสภาพไหนดูเอา ก่อนที่จะมายืนขำเขาเนี่ย ได้ขำสภาพตัวเองก่อนไหม ดูสภาพดิ หลังจากที่เขาเอาจริงแทบจะทำอะไรเขาไม่ได้เลย แม้กระทั่งง้างปืนยิงยังยิงเขาไม่โดนเออคืออะไร แม่ ผมนี่อย่างชอบ อ่ะดูกันต่อครับ มีเกมนี้นะที่เลือดผมลดไปนิดนึงนะครับอืมดูนะครับนี่แล้วก็มันก็ไม่รอดตายเหมือนเดิมและดูสภาพ อืม เราต้องทำคลิปให้เขาดูสเต็ปที่เขาเล่นหน่อยและตอนออกเกมมีการมาว่าผมเล่นโง่ เออมีการมาว่าผมเล่นโง่ผมก็เลยบอกเอาแล้วไอ้ที่แพ้พี่นี่ไม่คือไม่โง่เหรออะไรประมาณนี้รอดูแล้วกันตอนจบเกม แม่งแพ้แล้วมันคือจริงนะเพื่อนๆดูสภาพมันนะนี่ขนาดมันแพ้ผมแพ้ชนิดที่แบบแพ้ราบคาบอ่ะ มันยังคิดว่าตัวมันเก่งอ่ะมันยังคิดว่าตัวมันไม่แพ้อ่ะเออ <laughs> ผมนี่อย่างชอบเลยพวกนี้ อ่ะดูกันต่อเกมนี้จับตาดูให้ดีๆ เขาบอกเขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาฉลาดมั้งเออให้เขาดูสภาพเขาเกมนี้ก่อนฮะ ให้เขาดูสเต็ปที่เขาเล่นหน่อยเขาฉลาดมากไหมดูโยนระเบิดไปไหนผมก็ไม่รู้เออ ดูโยนไปไหนก็ไม่รู้ นี่แล้วดูระเบิดเขาจะโยนระเบิดน้ำแข็งไปฝั่งโน้นผมก็ยืนขำเลย เขาคิดว่าผมจะวิ่งไปฝั่งโน้นมั้ง ไอ้เหี้ยไม่โคตรเอออะเออ ไม่ ดูนะดูดูดูผมบอกเลยเกมนี้มันตายเลยที่ยังไม่ทันตั้งตัว ตายแบบงงๆอ่ะเออ ดูนะครับวิ่งมาแล้ว ระเบิดก็ใช้อย่างนี้เรียบร้อย <laughs> โดนผมแอคโชว์ความหล่อให้ดูครับช็อตนี้เป็นไงล่ะ ท่าทางผมมีแต่ผมไม่แอคใส่หรอกไอ้พวกนี้มันเปลืองสึกหรอท่าทางผมเปล่าๆนะครับ <laughs> ยืนขำเลยครับ <laughs> ก่อนจะมายืนขำเขาไปขำสภาพตัวเองก่อนนะไอ้น้องเอ้ย เล่นก็แม่งโคตรอ่อน หลังจากที่เขาเอาจริงเนี่ย แทบจะยิงเขาไม่ได้เลย และยังมีหน้ามาว่าเขาเล่นโง่ด้วยนะ คือจริงที่มันพูดมาทั้งหมดที่มันว่าผมโง่เอ้ยว่าผมเล่นยังโง่เอ้ยมันก็ว่าตัวมันเองแหละเพื่อนๆ แล้วดูช็อตนี้โดนระเบิดไปหกสิบเก้าแล้วดูดิ ผมบอกแหละ หลังจากที่ผมเอาจริงมันแทบจะทำอะไรผมไม่ได้อะเออ ดูสภาพดิ เออสภาพใครหรอ เฮ้ยสภาพใครดูสิ นอนอยู่ใต้ตีนราชาขี้แอ็คเนี่ย สภาพใครเหรอ ได้ข่าวว่ามายืนขำเขาเกมที่สามได้แค่นี้ไง <laughs> ก็นั่นแหละครับ ตามสภาพเลยเพื่อนๆ มายืนขำราชาขี้แอ็คก็โดนราชาขี้แอ็ค ตบสั่งสอนไปตามสเต็ปนะครับ เดี๋ยวมารอดูตอนที่ผมเปิดไมค์คุยกับเขาแล้วเพื่อนฟังนะเนี่ยมันเชิญมาแล้วเห็นปะ เห็นไหมมันเชิญมาเลยเห็นปะเออ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆไปฟังเสียงช็อตที่ผมเปิดไมค์คุยกับเขาเลยไปฟังกันเลยครับ
เล่นอะไรวะ
เป็นยังไงไอ้น้องหืม
พี่อัดตัวผม
แล้วมายืนขำเขานี่คืออะไร คิดว่าตัวเองเก่งเหรอหืม
ฮะ
ที่มายืนขำพี่นี่คิดว่าตัวเองจะชนะเขาแล้วเหรอ หืม
ไอ้พี่เล่นสดเอผมไม่เล่นแบบนั้นไก่เขาเล่นแบบนั้นแหละ
เอาเหรอ และไอ้คนที่แพ้เขาเนี่ยแพ้เขาเนี่ยไม่ไก่เหรอฮัลโหล
ไม่คนนี้เล่นซ่อนแอบนั่นคนนั้นไก่
กูก็ไม่เห็นว่ามึงจะดูเก่งอะไรขนาดนั้นนะหลังจากที่กูเอาจริงมึงก็ อ่อนอ่ะเออแทบจะยิงเลือดกูไม่ลดด้วยซ้ำเอาจริง
เล่นซ่อนแอบใครจะเล่นได้วะ
ๆอย่ามาอ้างดิแพ้เขาแล้วอย่ามาอ้างครับฮัลโหล
ถ้าพี่พี่เล่นซ่อนแอบใครจะเล่นใครจะชนะ
จะและที่ยืนขำนี่คืออะไรหืมขำอะไรก่อน ก่อนจะขำคนอื่นน่ะไปขำสภาพตัวเองก่อนนะฮัลโหล
กระจอก ฮัลโหลเล่นซ่อนแอบใครจะเล่นไก่เล่นนั่นแหละ
เออ
โอเค
ไก่ไม่ไก่ไม่รู้แพ้เขาอะนำเขาไปสามหนึ่งอะเออ
เล่นซ่อนแอบ
สามหนึ่งนะเออนำเขาไปสามหนึ่งได้แค่นั้นอืม
ไก่เล่นซ่อนแอบ ไก่เล่นซ่อนแอบบอกเล่นยังไม่เป็น
ไม่ได้เล่นซ่อนแอบหรอกน้องเขาเขาเรียกพวกเขาเรียกอะไรนะเขาเขาเล่นใช้สมองเข้าใจป่ะเออ เขาเล่นใช้สมองก็จะไม่รู้ใครนะแม่งโคตรโง่วิ่งให้เขายิงดื้อๆอ่ะเออ
คนโง่เลย โง่
คือจริงๆมึงมึงมึงพูดมาเนี่ยว่ากูโง่เนี่ย
เล่น เล่นซ่อนแอบโง่เกิน
มึงไม่ได้ว่าตัวกูหรอกมึงว่าตัวมึงเองนี่แหละฮัลโหล
โง่เกินโง่เกิน
เออ
โง่เกินเล่นซ่อนแอบ
อยู่แคนอะไรวะลูกแคนอะไรกูดูหน่อยดิเออ แหมแคนเลเวลห้า มีลูกแคนสามสิบห้าคนอืมทำตัวอย่างนี้ เจอตบเป็นยังไงล่ะ
จอกเกินพี่กระจอกเกิน
อืม เป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ยพูดไทยเหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงเลย
พี่เป็นกระเทยหรือเปล่าใส่
อืม
เสื้อ
ถามจริง ฮะ
เป็นเป็นกระเทยหรือเปล่าวะ
ไม่กูถามมึงหน่อยกูถามว่ามึงเป็นคนไทยหรือเปล่าหืม
ไม่ผมถามพี่พี่เป็นกระเทยหรือเปล่าวะ
แล้วแต่มึงจะคิดเลยมึงจะคิดอะไรกันเรื่องของมึงอืม
ไอพี่จะคิดอะไรก็เรื่องของพี่
แต่กูอยากรู้ว่ามึงเป็นคนไทยหรือเปล่าพูดไทยเหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงเลย
ผมผมก็อยากรู้เหมือนกันพี่เป็นกระเทยหรือเปล่า
อืม เนี่ยดูว่ะ เรียกพี่พี่ยังตก ตาย
เฮ้ยกระเทย เป็นกระเทยหรือเปล่าครับ
ก่อนอื่นนะ เล่นมียูมี YouTube ป่ะ เล่น YouTube ป่ะ
ไม่เล่นครับไม่เล่นครับ
เดี๋ยวมารอดูสภาพตัวเองในช่อง YouTube พี่นะ เดี๋ยวทำคลิปให้ดู ไอเกมที่เจอพี่เมื่อกี้ ไอที่มายืนขำพี่แล้วโดนพี่พลิกเกมมาชนะ เออ
กระจอกเลย
แล้วมารอดูสภาพนะ ไอที่ว่าพี่โง่เนี่ย ที่ว่าพี่ไก่เนี่ย เออ ที่ว่าอะไรพี่หลายๆอย่างอ่ะ แล้วน้องไปดูสภาพตัวน้องในคลิปพี่นะ เออ แล้วน้องจะรู้ว่าที่น้องพูดมาทั้งหมดเนี่ย ที่ว่าพี่มาทั้งหมดเนี่ย โดนตัวน้องเองทั้งหมดอ่ะ เออ จริงๆนี่ช่อง
เอ้ยไอ้พวก ไอ้ไอ้พี่นี่เป็นกระเทย
YouTube พี่มาแล้วนะ ช่อง YouTube
กูไม่เล่นกูไม่ดู
ช่อง ช่อง YouTube พี่ก็ตบ
กูไม่เล่น
ตบไอ้พวกเกรียนแบบนี้แหละ ไอ้พวกที่แบบอยู่ดีๆก็แบบมายืนขำเขา หรือบางทีก็ซ้ำศพเขา อืม พวกสายซ้ำศพไอ้พวกที่แบบยืนขำเขา
กูไม่เคย
ไอ้พวกนี้โดนพี่ตบหมด ลองเข้าไปดูในในช่องพี่ดิ เออ
ไม่เล่นไม่ไม่ดูว่ะช่องกระจอกผู้ติดตามเป็น
อืม มัน ก็เอาจริงนะ
ผู้ไปผู้ติดตามเป็นสิบคนนะ
จะกล้ามาดูอะไรสภาพตัวเองไงไอ้สภาพเนี้ยฮะ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ย
ผู้ติดตาม
รู้รู้ว่าเขาทำคลิปไม่กล้ามาดูสภาพตัวเองหรือยังไงไม่รู้ฮัลโหล
คนนะ
อื้อหือล่าสุดไม่กล้ามาดูสภาพตัวเองในช่อง
จะไปดูว่า
YouTube เขาแล้วหนึ่ง อืมไอ้จะให้ไปดูสเต็ปตัวเองไงที่มาว่าเขาโง่เนี่ย สเต็ปตัวเองฉลาดมากหรือเปล่า
กระเทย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 
เออ เออดู
กระเทยกระเทย
อยู่ดีๆก็แบบอืมเล่นแบบโดนเขาอ่อนดูเชิงไปเกมสองเกมก็ทำทรงมายืนขำเขา
กระเทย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 กระ เทย กระเทยกระเทยกระเทย
ตายแล้วสภาพ ก่อนจะยืนขำเขาอะไปยืนไปดูสภาพไปขำสภาพตัวเองก่อน
ครับ
โดนเขาทำให้ดูสภาพตอนที่นอนอยู่ใต้ตีนเขาอะเออ สภาพไหน นั่งดูนั่งดูคนมันตายตายแบบเออเอออะเออตายแบบโง่โง่อะ
โง่โง่นี่ดูดิ
เออ ไม่รู้ใครแม่งอยู่ดีๆก็วิ่งมาให้ยิงดื้อๆอ่ะเออคือ ไม่จะให้เรียกอะไรทำไมโง่ ไอ้ยังจะมากล้ามายืนขำเขาอีก
กิ๊ก กิ๊กเกียวโชกับกระเทยว่ะ กระเทย
กูท้อจริงๆเลยกับมึงอ่ะ เออเดี๋ยวไปตัดคลิปแล้ว เดี๋ยวมารอดูแล้วกัน น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวมารอดู ก็ล่าสุดไปเจอลูกแคนเลเวลห้า
ดูกูไม่เล่น
เออ ก็นั่นแหละครับ ก็เนี่ยมันเชิญมาแล้ว ปล่อยมันนะครับ ปล่อยมัน เพราะแค่นี้เรารู้แล้วว่ามันหัวร้อนพอตัวนะครับ เพราะว่า มันรับแอดเราแล้วมันเชิญเราเข้าตี้เลยนะครับ อืม มันเชิญเราเข้าตี้ อืม แต่ผมฟังจากน้ำเสียงเขานะ เหมือนจะไม่ใช่คนไทยนะ เออ น่าจะไม่ได้คนไทย เป็นคนลาวหรือเปล่า หรือบางทีอาจจะเป็นพม่านะครับ เพราะว่าส่วนมากที่ผมเคยเจอนะครับ บางทีจะเป็นพม่าคนลาวนะครับ แต่ผมฟังจากน้ำเสียงที่เขาพูดนะครับ พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ไม่ค่อยแข็งแรงนะ เออ โอเค คลิปมันก็ยาวพอตัวแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกัน ตบสั่งสอนตัวตึงที่พูดไทยไม่ค่อยชัดนะ ก็มายืนขำราชาขี้แอ็คก็โดนราชาขี้แอ็คตบไปโดนพลิกเกมมาชนะนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ